มาค่ะมาดื่มกาแฟกันทุกคน มาค่ะเพื่อนๆทุกคนมาดื่มกาแฟกันกับแม่โทมัสกาแฟยามบ่ายนะ วันนี้แม่โทมัสออกมานั่งเล่นระเบียงรับลม นะเสียงรถจะดังหน่อยนะเพราะแม่โทมัสอยู่ติดกับถนนนะ กาแฟทำกินเองที่บ้านไม่ต้องซื้อ อร่อยนะทุกคน คาปูชิโน่ แม่โทมัสให้ดูดอกไม้ ดอกไม้ฤดู ร้อนนะของแม่โทมัสอันนี้เป็นเหมือนกับดอกไม้อะไรอะคุณนายตื่นสายเหรอเขาเรียกอะไรอะ บ้านเราแม่โทมัสลืมชื่อแล้วนะ ไม่ใช่คุณนายตื่นสายนะเขาเรียก อะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวแม่โทมัสจะไปเปิดใน Google ดู นะมันจะคล้ายๆกับคุณนายตื่นสายนะแต่มันไม่ใช่นะทุกคน เนี่ยดู ทางนู้นนั่นก็เยอะนะทุกคนแม่โทมัสปลูกนิดหน่อยนะ ระเบียงรับลม เอาไว้ให้พ่อโทมัสนั่งดื่มกาแฟทุกคนนะ นั่งดื่มกาแฟนั่งเล่น สีแดง อันนี้กีฬาเนี่ย ปีนี้ดอกไม้ไม่สวยนะทุกคนที่ไหนก็ไม่ค่อยปลูกเพราะว่าล็อกดาวน์นะก็ไม่ ค่อยแม่โทมัสไปเดินเล่นโรงแรมก็ไม่ค่อยปลูกนะทุกคนดอกไม้ ก็ปลูกนิดๆหน่อยๆอ่ะทางเข้าอะไรอย่างเงี้ย สดชื่นมากนั่งดื่มได้กาแฟนะทุกคนแม่โทมัสง่วงนอน ดอกไม้แม่โทมัส มันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่เพราะแม่โทมัสไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร แล้วก็เป็นต้นพริกนิดหน่อยนะทุกคน นะ วันนี้แม่โทมัสว่าจะไปเดินในเมือง ไปซื้อไปดูนู่นดูนี่นะเขาเพิ่งเปิดนะว่าของลดราคาเยอะ แม่โทมัสก็เลยไม่ไปดีกว่านะ รู้สึกวิงเวียนร้อนด้วยนะวันนี้นะร้อน อากาศอยู่ที่22องศาเยอรมันวันนี้นะ ช่วงนี้อากาศฝนตกเยอะนะทุกคน เยอรมันน่ะพังไปแถบๆเลยนะบ้านเรือน เพราะฝนมันตกเยอะนะทุกคน เขื่อนกักน้ำนี่ปล่อยไม่ใช่ปล่อยนะคือจะหลุดนะ เขาเรียกเขื่อนมันหลุดนะทุกคนที่เยอรมันฝนตกเยอะ น้ำบนภูเขาไหลลงนะทุกคน น้ำหิมะอะไรอย่างเงี้ย ซ้อเอาพื้นดินอย่างเงี้ย บ้านช่องนี้ไปกันเป็นแถบๆเลยนะทุกคนแม่โทมัสเห็นแล้วสงสารนะ อยู่ทางใต้ของเยอรมันน่ะ แม่โทมัสอยู่ทางเขานะก็เลยไม่เป็นอะไรนะถ้าแม่โทมัสอยู่ข้างล่าง ติดกับริมคลองหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะโดนเหมือนกันนะทุกคน ถึงเบลเยียมนี่หนักฮอลแลนด์ก็หนักนะทุกคน ส้ม ช่วงล็อกดาวน์กินส้มวิตามินซีเยอะๆกินส้มกับ กาแฟจะเข้ากันไหมทุกคน อมเปรี้ยวอมหวาน ส้มมันเนี่ย สายพันธุ์นี้เขาอร่อยทุกคน ส้มสายพันธุ์นี้อร่อย หวาน อมเปรี้ยวอมหวาน แม่มันไม่กินขนมเค้กกับกาแฟอ้วน เยอรมันนะห่วงนะทุกคนช่วงเนี้ย หลายประเทศมีผลกระทบนะทางยุโรป ตั้งแต่ลอนดอนประเทศอังกฤษก็เจอนะ กลางเมืองลอนดอนเลยนะกลางอังกฤษเลยนะ แล้วก็ ออสเตรียก็เจอนะทุกคน นะ ออสเตรียนี่คือเมืองท่องเที่ยวไปเลยนะทุกคน นะเซาะถนนหนทาง เยอรมันก็เจอ เบลเยียมก็เจอนะฮะ อุทกภัย แล้วก็ฮอลแลนด์ก็เจอนะ ส่วนอเมริกาเขาเนี่ยไฟป่านะบนเขาก็ร้อนมาก ไฟมันก็ ไหม้อะไรเงี้ย นะแต่เยอรมันนี่หนักนะ หนักในช่วงของ50 ปีพ่อโทมัสบอกไม่เคยอย่างนี้เลยนะทุกคน สงสารนะทุกคนแม่โทมัสดูข่าวแล้วรับไม่ได้นะ สงสารเขาบ้านก็พังเนี่ย อาจจะคิดว่าเป็นหมดตัวเลยก็ได้นะถ้าเราเห็นแล้วนะ เพราะคนที่เนี่ยทั้งชีวิตกว่าจะปลูกบ้านกว่าจะมีบ้านมีที่ดินเป็นของตัวเองยากนะทุกคน นะแล้วที่เนี่ยแพงนะคะปลูกบ้านหรือว่าต่อเติมหรือว่าทำอะไรอ่ะจะแพง แพงมากค่ะค่าช่างค่าอะไรอ่ะแล้วยิ่งโดนน้ำเอาไปทั้งหลังเลยหรือว่าเซาะไปทั้งหลังเลยเนี่ยแย่มากเลยนะทุกคนนะ สงสารนะแม่โทมัส นะคลิปนี้ไม่มีอะไรนะทุกคนแม่โทมัสแค่มานั่งเล่นระเบียงรับลมทักทายเพื่อนๆนะ กลัวเพื่อนๆจะลืมแม่โทมัสเพราะแม่โทมัสไม่ได้ไลฟ์สดแม่โทมัสก็ จะคิดถึงเพื่อนๆก็เลย ช่วงนี้ก็จะลงคลิปวิดีโอเยอะหน่อยเดี๋ยววันไหนแม่โทมัสว่างแม่โทมัสจะไลฟ์สดนะไลฟ์สดไม่ใช่ไลฟ์สดอะไรนะ ดึงยอดไลค์ตัวเองเข้ามานะเพราะว่ายอดคนดูเรามันน้อยเราต้องไลฟ์สด นะช่วยเอาไลฟ์สดช่วยกับวิดีโอเราอย่างเงี้ย เพราะแม่โทมัสเห็นช่องอื่นเขาก็ทำนะช่องบางช่องใหญ่ๆเขาก็ทำนะคือเขาผ่านแล้วผ่านกฎผ่านอะไรแล้ว มีโฆษณาแล้วเขาก็ยังไลฟ์สดคือแม่โทมัสเข้าไปในไลฟ์สดของเขาถามว่าทำไมเขาบอกว่าเขาต้องไลฟ์นะเหมือนบ้านกกอกนะ เขาผ่านเขาคนเยอะแล้วเขาก็ไลฟ์เขาบอกเขาต้องไลฟ์สดดึงยอดไลค์ให้ตัวเองนะให้ช่องตัวเองอ๋อไม่ใช่ว่าไลฟ์แล้วช่วยเพื่อนได้เพื่อนไม่ใช่นะคือไลฟ์ช่วยตัวเองอันนี้แม่โทมัสเข้าใจแล้วเดี๋ยวแม่โทมัสก็จะไลฟ์เหมือนกันนะเพื่อนๆทุกคน นะบางทีแม่โทมัสก็อยากไลฟ์นะเกรงใจเพื่อนๆบางคนต้องการชั่วโมงจริงๆอ่ะ นะที่บ้านหลังคาเขาเต็มแล้วก็อยากให้เขาเต็มนะ อันนี้แม่โทมัสก็ไม่สามารถเข้าไปดูเพื่อนๆได้นานนะอย่างมากก็15นาทีถ้าดู15นาทีเพื่อนได้จากเรา1ชั่วโมงนะ แล้วกด love ให้เพื่อนนะ เนี่ย ถ้าอยู่นานก็จะมีปัญหากับ ช่องเราก็จะมีปัญหานะทุกคนเพราะเราผ่านกฎแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคือไปหาเพื่อนก็ไม่ได้เกิน5บ้านนะถ้าเพื่อนไหนไลฟ์สดแม่โทมัสเข้าบ้านนั้นบ้านนี้บางทีออกไปเดินเล่นเจอเพื่อนไลฟ์สดแม่โทมัสก็เข้าไปทักนิดหน่อยนะคือไปกด love ให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ โอเคนะคะทุกคนถ้าชอบ วิดีโอนี้แม่โทมัสฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดเป็นกำลังใจให้แม่โทมัสด้วยนะคะแม่โทมัสฝากกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้แม่โทมัสด้วยค่ะแจ้งเตือนนะกด2ครั้งกดกระดิ่งกดแล้วกดอีกนะ กดแบบ กระดิ่งแจ้งเตือนนะกดสั่นให้แม่โทมัสด้วยค่ะโอเคนะคะเจอกันวิดีโอหน้าคลิปหน้าไลฟ์หน้าทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen. Ciao.